สวัสดีจ้าแม่
ค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวแม่ไปหลังบ้านก่อน
ค่ะ แม่ได้ยินชัดเจนบ่จ้า
ค่ะได้ยินจ้ะ
ค่ะจ้ะเอาจ่อมือแล้วฝันหยังบ่จ้า
แม่ดันอันฝันก็สบายคือฝันคือบ่ฝันเมื่อเช้านี่แป๊บเดียวเพิ่นมาอันมากระซิบใส่หูแม่ว่าสามสามอยู่นั่นแหละ
จ้า
บอกว่าสาม
อืม
บอกแค่นี้กลับไปเลย
สาม อืม
ว่าคือบ่บอกสองตัวแนะ
กระซิบ กระซิบบอกสามสามหรือสามตัวเดียว
บอกว่า จะ กระซิบบอกก็บอกแค่นั้นก็ไปเลย
บอกตัวเดียวนี่สิว่าสามสามเตี้ยละแม่
จ้ะบอกตัวเดียวว่าสามสามแล้วก็ย่างไป
อืมเพื่อนเพื่อนบ้านเด้อมื้อนี้จังไดไปตามเด้อบ่แน่เด้
ย่างนี้เฉยงดบ่บอกหยัง
อืม จ้า เอ๊สามสามเพิ่นย้ำจักเที่ยแม่
ย้ำสองเทื่อ
ก็สิบ่สามสามนั่นติ
เนาะ
แต่ว่า
สาม
ค่ะ
สามเพื่อก็ไปเออ
ติดสามแปดแปดสามไว้นำแน่เด้อหือสามสองเนาะสิตีเป็นจั่งใดก็
เออ เนาะสามสองเทื่อเนาะได้เบิดเป็นสามหยัง
จ้าสามสองก็ได้สามแปดก็ได้สามสามก็ได้เพราะว่าเลขสามมันตีเป็นแปดได้
เนาะ เออ เนาะก็บ่บอกหยังเลยก็มาบอกแค่นี้ตั้งหลายมื้อก็ได้
จ้า อืม ก็สิบอกแค่นี้
จ้า
อืม
ย่างมาบอกแค่นี้แล้วไป
จ้า เอาไปเพื่อนบ้านเด้อมื้อนี้เพื่อนบ้านเนาะมื้อนี้วันพุธ
แม่น
จ้า ค่ะ แต่ว่าแม่ก็สิมาโค้งสุดท้ายหวยสูตรเนาะให้น้อยลงกว่าเก่า
จ้าค่ะ ค่ะให้หน่อยลง
ค่ะแม่ไปจ้ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วแม่ก็มาให้ลักร้อยทั้งพ่อมมื้อนี้
จ้า
ค่ะค่ะโค้งสุดท้ายแม่นี่ค่ะบนนี่แม่ก็วิ่งสามกับแปด
สามกับแปดคือเก่า
ทั้งแปดทั้งสาม
จ้า
มันก็เด่นวิ่งพอๆกัน
ค่ะแม่
อ่ามันซ้ำๆกัน
อืม จ้า
สองตัวนี่จ้าบัดนี้แม่ก็สิให้มาเหลืออยู่อืมมันก็เหลือหน่อยอยู่คือเก่ามันนั่นละ
จ้า
แม่ก็เน้นไว้แล้วเนาะแปดสามกับเก้าสามเนาะรอบแรกเนาะ
ค่ะ
อืมอันนี้แม่ว่าเจ็ดสามแปดสามเก้าสาม
จ้า
อืมแล้วก็เจ็ดสี่บัดนี้แม่สิมาเน้นเพิ่มอีกตัวหนึ่งก็คือเจ็ดสามถ้าเกิดว่าแปดสามมันเออดันไปหลายก็มาเลื่อนมาเป็นเจ็ดสาม
จ้า ก็คือเลขที่แม่สิฟันให้คือมีเจ็ดสาม
ค่ะ ค่ะ
แปดสามเก้าสาม
ค่ะ
แล้วก็เจ็ดสี่แค่นี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
จ้า
นี่แหละ
อืม ค่ะ
ค่ะบัดนี้สามตัว
จ้า
สามตัวนี่ก็สี่สามเจ็ด
สี่สามเจ็ด
ศูนย์สามเจ็ด
ศูนย์สามเจ็ด
ค่ะสามสามเก้า
สามสามเก้า
สี่สามแปด
สี่สามแปด
จ้ะหลักแม่แม่หลักร้อยแม่น่ะมีสามสี่ศูนย์
มีสาม
หลักร้อยน่ะ
มีสี่มีศูนย์
สามสี่ศูนย์จ้ะ
จ้ะค่ะ
ถ้าเพิ่นบ่มักที่แม่จับเพิ่นก็จับเอาได้หลักร้อยสามสี่ศูนย์
ค่ะ
อ่าค่ะ แม่ก็เน้นไปที่สี่สามเจ็ด
จ้ะสี่สามเจ็ด
จ้ะจ้ะแล้วก็สี่สามแปดก็เป็นตัวรองแน่
จ้ะตัวรองคือสี่สามแปดจ้ะ
อืม ค่ะ วันนี้ส่วนล่าง
จ้ะ
ล่างนี่แม่ก็วิ่งห้ากับหกคือเก่า
จ้ะ ห้ากับหกค่ะแม่
เน้นไปที่ห้า
จ้ะ
จ้ะมีห้าห้ากับห้าเจ็ด
ห้าห้าห้าเจ็ด
กันไว้ตัวหนึ่งหกห้า
หกห้าจ้ะ
แม่เน้นไปที่ห้าเจ็ด
เน้นไปที่ห้าเจ็ดจ้ะแม่
จ้ะเดียว
อืม
จ้ะ
เม็ดเดียวแต่
จ้ะ
อันเลขฝันนี่แม่สิเอาเป็นตัวใดค่ะฝันนี่ค่ะมันไปเพื่อนไปไปเพื่อนบ้านบ่มาให้ไปไทยนำเด้อเลขฝันนี่ฝันเมื่อคืนนี่
จ้า ตัวเดียวก็คักเนาะแม่สิว่าเป็นหยังเพิ่นบอกว่าสามแล้วก็ย่างไปแล้วก็สามว่า
ก็คือ อืม
อืมเท่านั้น
บอกสามสาม สามสองเที่ยก็สิบ่สามสามนั่นบ่แม่
อ่ะ สองเทื่อ
หรือสามสอง
แปลได้หลายอย่างแท้เนาะ
นี่แหล้วมันแปลได้หลายอย่าง
สาม สามสองก็ได้แม่นบ่
จ้า
สามแปดก็ได้
แม่นค่ะเพราะว่าเลขมันก็มีแค่นี้
เนาะ
มันสามตัวเดียว
สาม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 ก็ได้หรือสิไปสามสามบ่
จ้าเพราะเพิ่นบอก
สามสามแปดนี่แหละก็เป็นสามสามก็ได้สามสามแปดแบบนี้ก็ได้นะลูก
อืม ค่ะ
อืม
แต่อ่าส่วนมากเลขแม่สิไปเพื่อนบ้านเนาะความฝันนี่
จ้า อืม ค่ะมาไปเพื่อนบ้านอ่า
อืมถ้าเพื่อนบ้านบ่มาก็ตามเมืองไทยนำแน่เด้อเนาะค่ะแม่
อ่า เพื่อนบ้านมาก็รอเป็นไทยมีอยู่สองอัน
จ้า ค่ะ
อ่า
แต่ว่า
ค่ะ
แม่เลขสามแปดแปดสามนี่โอ้ดังคักดังโพดโพบักโมบักเขียบ
ว่า
อืม
อืมเฮ็ดอะไรเนาะ
จ้าแต่ว่าแม่ว่าถ้ามันดังโพดแปดสามสามแปดนี่ซื้อเจ็ดสามสามเจ็ดไว้แม่นบ่แม่
อืม เจ็ดสามสามเจ็ดไปหรือว่ามันสิเป็นแปดสี่เพราะแปดสามแปดสี่แบบนี้แหละมันอยู่ในนี่อ่ะ
อืม อืม
อืม
ค่ะแม่แต่ว่าก็
อืม เพราะว่าเลขเขาดังแม่นบ่
จ้ามันดังคัก
ค่ะ
ค่ะ
โอ้
ค่ะแต่ว่าแม่ก็แยกบนแยกล่างให้อยู่เนาะ
อืม ค่ะ
มักจั่งใดก็ค่อยจัดแต่ก็เลขความฝันก็ลองจอบเบิ่ง
ค่ะ แม่น ค่ะตามสูตรเนาะ
ค่ะ จ้าตามสูตรหวยคำนวณก็ถือว่าย่อให้น้อยแล้วล่ะจอบเอา
อืม ค่ะ ค่ะ
อืมแต่ว่าก็
อืม
มักเก้าสามที่แล้วในใจเก้าสามงาม
ค่ะ ค่ะ เก้าสามแม่ก็มักเด้
ติแม่ก็มักเก้าสามแม่นบ่หนูยังมักติดเลขเก้าอยู่แม่จ้ะอาจจะเก้าสาม
แม่ก็ จ้า อืม มันเป็นเก้าสามแม่ก็สิมักเก้า สามสามบ่
อื
แม่ว่า
ม คือว่า
อืมแม่ก็มักสามสามนำอยู่เด้
จ้าอ่ามันออกวันอาทิตย์อิหยังก็บ่แน่นอนดอกแม่
อืม
อาจจะเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังหรืออาจจะหาม
แม่น แม่นแม่น
เนาะ
สิหรือสิเบิ้ลหน้าก็ได้เนาะสามสามเก้าแบบนี้ก็ได้
อืม จ้า ค่ะ อันนี้คือ
อืม
วิเคราะห์สู่กันฟังเนาะ
อ่าวิเคราะห์
จ้า
วิเคราะห์
จ้าก็ฟังให้จบก็แล้วกันก็ถือว่าโค้งสุดท้ายให้น้อยแล้วก็รวบรวมเลขความฝันนำเนาะจ้าค่ะเอาเอาแม่ฟังยัง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี แฟนช่องในโค้งสุดท้ายนี่
ค่ะเอา เอฟ ซี ก็ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆกันเด้อบ่ว่าสิซื้อตัวใดบ่ว่าสิซื้อลอตเตอรี่ก็ให้ขอให้ถูกรางวัลใหญ่ๆ
สาธุ
อ่าสาวบ้านนากัน
จ้าค่ะแม่เช่นกันเด้อค่ะเด้อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีจ้าแม่
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวสาบนะจะทวนตัวเลขโค้งสุดท้ายทั้งแม่นครพนมให้ฟังอีกรอบหนึ่งเด้อจ้ะ ยังคงเดิมวิ่งบนฟันไปที่สามกับแปดสูสีค่ะ มาแฮงจ้ะ หลักร้อยมีสามมีสี่มีศูนย์จับให้เจ็ดสามแปดสามเก้าสามเจ็ดสี่แปดสามมันดังผุดผู้บกหมูบกเขียบเพิ่นเลยเน้นให้เจ็ดสามจ้ะสามตัวสี่เจ็ดสาม สี่สามแปด สามสามเก้าและศูนย์สามเจ็ดเน้นสองหางค่ะสี่เจ็ดสามกับสี่สามแปดจ้ะเลขล่างเนาะค่ะ วิ่งไปที่ห้ากับหกจับให้ห้าห้าห้าเจ็ดแล้วก็ตัวกันคือหกห้าจ้าเพิ่นเน้นให้ห้าเจ็ดเด้อพี่น้องเน้นไปที่ห้าเจ็ดสำหรับเลขความฝัน ผู้เฒ่ากระซิบบอกเพิ่นคือสามสามบอกสองเทีย ก็เลยสิเป็นสามสามล่ะพี่น้อง แต่ว่าบอกสองเทียก็อาจจะสามสองเป็นสามแปดได้เด้อค่ะ เพราะว่าสามเป็นแปดได้จ้ะเอาไปเที่ยวทั้งเพื่อนบ้านฟังโขงก่อนเพราะว่าทั้งคุณแม่ฝันนี่สิไปแต่ทั้งเพื่อนบ้านทันที ก็ลองพิจารณาเบิ่งค่ะมื้อนี้ฟังโขงเนาะค่ะ เอาเสเบิ่งต่องวด นี่คุณแม่เพิ่นปล่อยต่องวดนี่อยู่ฟังนี่เด้อค่ะ สนใจสอบถามโทรตามเบอร์โทรค่ะ ศูนย์ แปด สี่ สอง เจ็ด หก สอง เก้า เก้า หก อันนี้แม่เบอร์โทรทั้งคุณแม่โดยตรงจ้ะอยากสอบถามความฝันหรืออยากถามการสูตรหวยคำนวณเนาะค่ะก็ติดต่อเพิ่นได้ตามเบอร์โทรจ้าก็ถือว่าโค้งสุดท้ายฟันให้แก่นๆแล้วจ้ะนี่โค้งสุดท้ายจบซ้อมเบิ่งเด้อค่ะ เอฟ ซี จ้านะคะทุกคลิปทุกวิดีโอก็เป็นแนวทางคือเก่าจ้ะเอาผู้ใดเห็นคลิปนี้รวยๆปังๆสู่คู่สู่คนเงินไหลกองทองไหลเข้าไปแล้วจ้ะสวัสดีจ้า